ถ้าพูดถึงยุคปี 2013 ก็ คงจะเป็นปีที่ถ้าเปรียบเป็นปีที่ผมเรียนก็ตอนนั้นผมม.1 นะ13 อายุ 13 เป็นช่วงเวลาหนึ่งที่อยากลิ้มอยากลองอะไรหลายๆอย่างนะ ผมมีคอมเครื่องหนึ่งครับ เป็นคอมที่ผมได้มาตอนอายุ 13 ปีพอดีเลยนะ เป็นโน้ตบุ๊กเครื่องหนึ่ง สเปคก็ถ้าเป็นในตอนนั้นก็ถือว่าโอ้ใช้ได้เลยกำลังดีเลยนะครับผม พอผมได้คอมมาผมก็กลายเป็นเด็กติดเกมไปเลยนะ อยู่แต่ในบ้าน ไม่ออกไปไหนเลย วันๆก็กลับมาบ้านปุ๊บงานการก็การบ้านก็ขี้เกียจทำเล่นเกมเป็นตามภาษาวัยรุ่น กำลังถอกคุยเล่นเกมครั้งแรก ผมได้คอมมาครั้งแรกก็เล่นเกม ก็เล่นเกม Y8 <laughs> ถ้าเป็นในปัจจุบันตอนนั้นก็ Y8 กำลังฮิตกัน ส่วนมากเกมใน Garena ก็ดังๆก็น่าจะเป็น PB ยุคตำนานเลยผมแต่ผมยังโหลดเกมไม่เป็นเลยตอนนั้นม.1 นี่ยังโหลดไม่เป็นเพราะว่าได้คอมมาแรกๆเลยคือปกติเล่นร้านเกมตอนป.6 ก็ได้มาครั้งแรกก็ ทำอะไรไม่เป็นตาม step นะ ผมชอบเกมยิงปืนครับ เล่นมานานแล้วตั้งแต่ป.4 เลยก็เป็น เคาน์เตอร์ 1.6 พวกภาคซอสประมาณนี้หลายคนก็น่าจะผ่านกันมาแล้ว แต่มีอยู่สิ่งหนึ่งที่ในตัวผมนะครับชอบในเกมยิงปืนก็คือส่วนใหญ่จะชอบเล่นเกมที่มันมีเลือดนะพวกเลือดทรงเลือดสาดอะไรประมาณนี้ ก็มีอยู่2เกมครับที่ อยากเล่นมากในตอนนั้นแต่ คอมไม่แรงนะ คือมันเป็นช่วงชีวิตของ วัยรุ่นคนหนึ่งที่อยากจะ ทำตามฝันนะ อะไรของมันก็ไม่รู้ประมาณนี้ไอ้เหี้ย แต่ว่าไม่มีคอมแรงๆเล่นก็มีคอมที่เราเล่นเราก็พอภูมิใจแหละสมัยนั้นคิดพยายามคิดบวกนะตอนนั้น ถ้าเป็นยุคนั้นก็การ์ดจอรุ่นน่าจะเก่ากึกเลยอะ ถ้าเทียบกับปัจจุบันในปัจจุบันนี้ก็เหี้ยอะไรก็ไม่รู้เป็นคน รักคอมมากนะไอ้เหี้ยแบบ มีเงินก็ส่วนใหญ่จะไปลงกับคอมแบบเติมเกมส่วนใหญ่แล้วก็ซื้อ gaming gear ใส่ให้มันดีๆ ลงทุนซื้อ Blue Switch ตัวหนึ่งนะกับ SSD เพื่อเพิ่มความแรงให้กับคอมนะ และในที่สุด วันที่ผมไม่คาดคิดก็ มันเกิดขึ้นมาแบบ รวดเร็วเลย ผมเสีย ยายไปครับตอนนั้นพอนึกถึงไปตอนนั้นก็คือผมอยากจะย้อนเวลาหรือไม่ก็วาร์ปไปอดีตเพื่อไปเตะ ตัวผมในตอนนั้นมากเพราะว่าในขณะที่ยายผม เสียแล้วจัดพิธีกรรมอยู่ คุณเชื่อไหมว่า ผมนั่งเล่นเกมอยู่ในบ้านกับเพื่อนชิลเลย แล้วผมสนุกกับมันด้วยประเด็น ผมไม่เครียดเลยด้วยซ้ำหลังจากจบงานนี้ไปก็ เจอเรื่อง เหี้ยเข้ามาอีกในชีวิตอีกนะครับ ผมต้องย้ายบ้านครับ จิตใจตอนนั้นก็คืออยากจะเอาเกมไปเล่นที่นู่นด้วย ก็ยังติดอยู่เหมือนเดิมแต่ แม่ก็ออกมา พูดเลยนะครับมายื่นข้อเสนอว่า เอาอย่างนี้ ถ้าจะเล่นเกมอ่ะ จะไม่ได้มอเตอร์ไซค์นะคือตอนนั้นก็อยากได้มอเตอร์ไซค์เหมือนกัน ถ้าเลือกเกมจะไม่ได้มอเตอร์ไซค์แต่ถ้าเอามอเตอร์ไซค์จะไม่ได้เล่นเกมนะตอนนั้นแม่พูดอย่างนี้เลยครับผมและสุดท้ายก็เลิกเล่นเกมเล่นมอเตอร์ไซค์แล้วก็ได้มอเตอร์ไซค์มาประมาณเดือนกว่า ก็ฉุกคิดขึ้นมาได้ว่าไอ้เหี้ยแม่หลอกกูแต่ผมไม่โกรธแม่ผมเลยแม้แต่นิดเดียว เพราะว่าถ้าแม่ไม่ให้ทางเลือกผมในวันนั้น ก็คงจะไม่มีผมในวันนี้
คราบของไอ้เด็กเหี้ยที่พยายามเล่นเกมไปวันๆแล้วก็เล่นให้ดีที่สุดนั้นมันได้หลุดออกไปจากผมแล้ว
ผมเบื่อเกม หลังจากที่ผมได้รถผมก็เปลี่ยนไป ผมกลายเป็นเด็กแว้นโอ้ ผมขายคอมผมในการแต่งรถไอ้ซดอะไรบางชิ้นเกี่ยวกับคอมผมมันอยู่ในเครื่องของเพื่อนผมแล้วใช่ไหมใช่